สวัสดีค่ะ วันนี้ออนจะพาทำอะไรนั้น ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เห็นภาพแล้วพอจะเดาได้ใช่ไหมคะ นี่เลยค่ะ แกงคั่วสับปะรดใส่หอยแมงภู่ตัวโตๆ ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ แกงคั่วสับปะรดนะคะ ใส่หอยแมงภู่ก่อนอื่นเราก็มาดูวัตถุดิบก่อนนะคะ มีสับปะรดนะคะ หั่นชิ้นเล็กๆ มีพริกแกงเผ็ดค่ะ มีกะทิ แล้วก็หอยแมงภู่ค่ะ นี่ล้างสะอาดแล้วนะคะ ทำความสะอาดให้ดีค่ะ และเราจะปรุงรสกันด้วยเกลือ น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา น้ำมะขามเปียก และสุดท้ายเราจะโรยกันด้วยใบมะกรูดฉีกฝอยนะคะ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเราก็มา คั่วพริกแกงก่อนนะคะ ใส่ ใส่กะทิลงไปเล็กน้อยค่ะ นำพริกแกงลงไปคั่วนะคะ เสร็จแล้วใส่ หอยแมงภู่ลงไปเลยค่ะ พอกะทิเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่ สับปะรดลงไปเลยค่ะ ตามมาด้วยกะทิที่เหลือนะคะ น้ำแกงเข้มข้นมาก เราจะเติมน้ำเล็กน้อยค่ะ แล้วเราจะรอให้มันเดือดนะคะ ก่อนเราจะปรุงรสกันค่ะ ตอนนี้น้ำแกงก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เราจะมาปรุงรสกันค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือนะคะ น้ำตาลปี๊บ น้ำปลาค่ะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกค่ะ กลิ่นเริ่มหอมมาแล้วนะคะ ตอนนี้สับปะรดและก็หอยแมงภู่เราก็สุกแล้วนะคะ เราจะมาชิมรสกันค่ะ อืม ขาดเกลือนิดนึง เติมเกลือนิดนึงค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันจะเสิร์ฟได้แล้วค่ะ โรยใบมะกรูดนะคะ สุดท้ายเลยค่ะ หอมๆเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงคั่วสับปะรด หอยแมงภู่ น่าทานไหมคะ ค่ะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง HomeCooking by Orn ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ลาแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ